ฟุตบอลวันนี้นะครับมาพบกันนะครับผมเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติฝรั่งเศสนะครับพบกับทางทีมชาติโปแลนด์ครับฝรั่งเศสเสียรางวัลไปประมาณหนึ่งเหมือนกันนะแม้ว่าจะจัดสำรองลงก็ตามพวกเขาพลาดท่าพ่ายตูนิเซียไปแบบพลิกล็อกในนัดสุดท้ายแต่ว่าเข้ารอบไปเป็นที่เรียบร้อย แต่วันนี้ไอ้พวกตัวหลักๆเนี่ยนะครับเดดิเยเดชองเนี่ยนะครับจะจัดกลับมาลงสนามแบบเต็มสูบเลยนะครับนำโดยท่านประธานคิลิยันเอ็มบัปเป้นะครับอองตวนกริสมันอุสมันเดมเบเล่นะครับโอเลเนมชัวเมนี่คือทุกคนเนี่ยกลับมาเป็นตัวจริงนะครับทั้งหมดนะครับวันนี้เจอกับทีมชาติโปแลนด์ที่บอกโอ้โหลุ้นแทบใจหายใจคว่ำเลยนะครับกว่าจะผ่านเข้ารอบมาได้นะครับก็ต้องบอกว่า เหนื่อยนะครับต้องบอกว่าโปแลนด์บอกว่าเหนื่อยเลยทีเดียวนะครับกว่าจะผ่านเข้ารอบมาได้นะครับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ยังได้ไปต่อกับบอลโลกซึ่งก็น่าจะเป็นบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาแหละนะครับยกเว้นว่า 38 39 แล้วจะมาต่อนะครับก็ดูแล้วนะครับวันนี้ด้วยชื่อชั้นตัวผู้เล่นนะครับก็ฝรั่งเศสดูดีกว่าแต่ผมอยากจะมองว่ามันอาจจะไม่ได้ขาดลอยอย่างที่คิดขนาดนั้นนะครับผมก็เชื่อว่าฝรั่งเศสนะครับสุดท้ายจะเป็นฝ่ายที่คว่ำโปแลนด์ไปได้แต่อาจจะไม่ใสอย่างที่เราคาดคิดกันนะครับผมก็มองไปที่ทีมชาติฝรั่งเศสนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้ถล่มแบบขาดลอยเท่านั้นเองนะครับ